อ๋อจะกลับตอนไหนไม่รู้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง อ้ายแมน วนเกษตร วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมสวนของ
อ๋อ
พี่เซ็นนะครับ
เออ
อยู่ที่ตำบลลำดวนอำเภอกระสังนะครับ
ผมว่าจะไปเอาเอกสารนะตอนที่ผมมาอยู่แปลงพี่เซนผมว่าจะมาเก็บเอกสารที่ว่าผมมาสำรวจไว้ตอนนั้นเอกสารอำเภอทีนี้ผมจะเอาไป
เป็นการขุดโคกหนองนาเนื้อที่3 ไร่นะครับข้างหลังนี้ก็จะเพิ่งขุด ได้ไป น่าจะ
คุยกับพี่แอมเลยไงว่า
4-5 เดือน หรือต้องไปถามเจ้าของอีกทีหนึ่งครับพี่เซ็นนะครับ ก็เนื้อที่3ไร่นะครับ
เอาเหรอลองถามดูดิเอา
เป็นการขุดเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ลงต้นไม้แล้วก็ตอนนี้มีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยง นะครับวันนี้
อ๋อได้เพราะว่าผมไม่เห็นเลยไง
เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของสวนแล้วก็
อ๋อ
ไปดูพื้นที่รอบๆด้วยกันนะครับ
อุ้ยไม่ได้ใส่แมสเป็นไรเนี่ย
เราลุยได้เลยไหม
ครับสวัสดีครับพี่เซนครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็คือทำโคกหนองนาใช่ไหมครับโคกหนองนา
ครับผมโคกหนองนา
เนื้อที
โมเดล่
กี่ไร่ครับ
อันเนื้อที่3 ไร่ครับ
เนื้อที่3ไร่นี่ขุดไปได้กี่เดือนแล้วครับ
อันนี้น่าจะประมาณ3 เดือนแล้วเนาะ
อ๋อตอนนี้คือ หลักการตอนนี้ก็คือปลูกกล้วยก่อนเนาะ
ใช่ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงไปก่อนแล้วก็พวกยางนาพวกต้น
ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง
อะไรต้นนี้ผมก็ลืมชื่อแล้วเนี่ย
ตัวนี้พยอม
พยอมใช่อันนี้ก็ต้นพยอมแล้วก็พวกต้น
พยอมเนาะพยอม
มะขามป้อม
มะขามป้อมต้นกล้วย แล้วก็อันนี้ก็
คือตะไคร้เนาะ
ขนุนแล้วก็จะปลูกพริกแซมไปเรื่อยๆฝั่งนี้จะเป็นพริก
ขนม ผสมผสานเนาะ
อันนี้พริกอะไรชี้ฟ้าไหม
พริกธรรมดานี่แหละ
โอ้ ดูเดี๋ยวโหเราขยันมากดูขนปุ๋ยมาใส่นะ มีแสดงว่ามีโรงผลิตปุ๋ยเองนะครับอย่างนี้นี่
มีครับ นี่อันนี้ก็ต้น
<laughs> มะตูม
ไม่
อ๋อไม่ใช่
ไผ่ดาว
ฮะ
ต้นส้มโอ
ส้มโอ
อ๋อสมโอ
ส้มโอแซมไปเรื่อยๆ
อันนี้คือตะไคร้นี่คือปลูกเพื่ออะไรครับเนี่ยตะไคร้
ตะไคร้ ผมตอนแรกก็ปลูกไว้เพื่อที่จะให้มันยึดดิน เพราะว่า ตอนแรกเรายังไม่มี ต้น เนี่ย
ไม่
ต้นอะไรนะหนึ่ง
มีหญ้า แฝกหญ้าแฝกนะ
หญ้าแฝกยังไม่มีต้นหญ้าแฝกก็เลยปลูกตะไคร้แซมไปก่อนเพราะว่าหญ้าแฝกก็คือปลูกข้างล่าง
อ๋อปลูกตะไคร้ แล้วก็ดูนะครับท่านผู้ชมก็ มันก็จะกันดินทรุดได้นะครับ
ครับ
โอ้
กันดินทรุดดิน
ได้ข้อนี้
5 เดือนเนาะ
ใช่ตักตอนนั้นตักตรงนี้หมดเลย
5 เดือน
โอ้ย
นี่ก็คือต้นกล้วยนะครับต้นกล้วย
ได้กำลังเลยนะพี่เซน ได้กำลังเข้าแขนแล้วโอ้ย
พันธุ์อะไรครับ
ตักน้ำใส่ตัวเองทำไมวะ
อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเนาะ
ครับ
นี่ ก็จะทำก็จะได้กินกล้วยก่อนเนาะ
ครับส่วนมากน่าจะเป็นกล้วยก่อน
กล้วย ครับ ลักษณะดินก็เป็นดิน ดินประมาณนี้
เออ
นี่นะครับ
ตรงนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นขาเหลืองแล้วก็ปลูกชะอม
ขาเหลืองชะอม อันนี้คืออันนี้เป็นที่ ของเฮียเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
ครับของผมหมดเลย 36 ไร่
36 ไร่ทั้งหมด
ครับทั้งหมด 36 ไร่
โอ้ทั้งยาวยาวไปนู่นเนาะ
โอ้อย่างดีอ่ะ
อันนี้คือแบ่งเนื้อที่ออกมาที่3ไร่เพื่อทำโคกหนองนา
ครับ
อ๋อ นี่คือ
เพราะว่าข้างบนมันดูแล้วมันทำนาไม่ได้เลย
อ๋อข้างบนเป็นที่สูง
ใช่พื้นที่สูง
อ๋อตรงนี้ก็ทำนา
เขามีม่วงหิมพานต์ด้วย
มะม่วงหิมพานต์
อืม
อันนี้ก็ไผ่หวานนะหนึ่งที่เราเอานะมาเนี่ย
ของผมดูท่าไม่ดีเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ลงดินยัง
โอ้ยแต่นี่หวะ
นะแทนวะ
เดชบุญต่อยไม่เข้า
อันนี้คือขาเลยเนาะ
ครับครับ
ขาเหลือง นี่มีบวบด้วยนะ
มันเฉาของผมที่เอาไปมันน่าจะกระทบกระเทือนอ่ะ
เช้า ขาเหลือง
เหรออ๋อ
ใช่มันเฉาแล้วอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูคลอง เขาเรียกคลองไส้ไก่เนาะ
ของไส้ไก่
คลองอะไร
วันนี้คลองส่งน้ำ
ครับ
คลองไส้ไก่คลองส่งน้ำอ๋อ
ครับไม่ใช่ไก่ครับ คลองขนาดนี้คลองส่งน้ำครับ
คลองส่งน้ำถ้าคลองไส้ไก่จะเล็กกว่านี้
ใช่
ของไส้ไก่
อ๋อ
อันนี้ 3.5เมตร
อันนี้คือใส่ขี้วัวขี้
ครับขี้วัวครับ
วัวอ๋อ
ขี้วัวเพราะว่า เรามีวัวเป็นของตัวเอง
ไม่ใช่ขี้วัวธรรมดานะนี่ขี้วัวชาเล่นะครับ
อืม ขี้วัวชาเล่
ใช่
<laughs> ของเนื้อพระเนื้อจะดีไหมไอ้พดจะดี
ในจริงๆในนี้ปล่อยปลาก็เยอะนะทั้งนิลทั้งตะเพียนเพราะว่าจะปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยลูกมันเยอะเลยเนี่ย
อ๋อ
ดูลูกมันวะตอนเนี้ยทั้งนิลทั้งตะเพียนนั่นหนึ่ง
โอ้
อันนี้
เต็มเลย
อืม
ธรรมชาติแล้วที่ไปเก็บมาจากนาวันนั้นที่ว่าเอามาใส่นี่ไหม
ใส่ฝั่งนู้นอันนั้นจะเป็นปลาดุกจะใส่ฝั่งนู้น
ดูนะครับท่านผู้ชมก็จะ
เพราะว่า
อ๋อ
เห็นว่า
คือเราให้ไอตัวนี้มันเป็นก่อน
การออกแบบเนื้อที่ของโคกหนองนาครับก็จะเป็นสไตล์ที่ว่ามี
พอน้ำตรงนั้นมันล้นเนาะ
ครับ
ตรงนี้มันปลามันก็เริ่มใหญ่แล้วก็คือ
คด มี
พวกปลาช่อนมันก็มากิน
คดงองอนะครับมีแอ่งพัก
เยอะ
อันนี้ก็คือปล่อยธรรมชาติเลยพี่เซน
แล้วก็มี
ใช่
อ๋อ
ทุ่งนานะครับอันนี้คือขุดได้ประมาณ
แล้วพี่ก็เอาขี้วัวมาใส่ให้มันกินนั่น
5 เดือนนะครับ คือยังไม่ทันเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็จะรอติดตาม
ใช่ เขาเรียกอะไร
อ๋อที่ใส่ฟางแล้วใส่นั่น
ใช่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 
ผลงานอีกต่อไปนะครับเรื่อยๆว่ามันจะเป็น
ไม่มันคือมันจะเกิดแพลงก์ตอนเยอะมากเลยเกิดเขาเรียกเกิด
ใช่
จะปลูก
สัตว์เล็กๆอ่ะ
อืม
อะไรขึ้นได้บ้างนะครับอันนี้คือ
มันเป็นไม้หายากก็ยังดีเลย ใส่
ตัว
คลิป
ฟางใส่
เล็ก
แรกนะครับสำหรับให้ท่านผู้ชมมาดูด้วยกันนะครับ
ขี้ไปที่มันออกตัวเล็ก โอ้
ว่า
ไอตัวแดงๆนั่นอะไรนะ
ไอตัว
ๆปลาเหมือนกัน
โคกหนองนา
ลูกคอก
จะไปถึงไหนนะครับ
ลูกคอก เยอะพี่เอามาใส่สามครุนะปลานิลปลาตะเพียนอย่างละสามครุ
อ๋อ ที่ไปเก็บมาจากวันนั้นนะที่โชว์นะ
ใช่
ว้าว
เนี่ยเยอะเลยเต็มนี่เลยเนี่ย
โอ้สวยงาม เนี่ยคือถ้าพี่เซนทำอย่างเงี้ย ชีวิตที่เหลือของพี่เซนน่ะจะมีปลากินทั้งชีวิตเลยเพราะว่าพอเราจับไปใช่ไหมตัวเล็กตัวน้อยเราก็ไม่ได้จับเราจับเฉพาะตัวใหญ่ไปทีนี้ชีวิตที่เหลือของพี่เซนจะมี
ใช่ ใช่
โอ้อย่างดีพี่เซน
ใช่ดูสิเนี่ยลูกคอกมัน
อันนี้คือ
สบายสบาย
ฝั่งนู้นน่ะเยอะเลย
ไอ้ที่พูดคือพ่อหนึ่งสไตล์นะครับ
ตอนนี้มัน
อย่างนั้น
ในช่องพ่อหนึ่งสไตล์สำหรับใครที่อยากติดตามช่องพ่อหนึ่งสไตล์เข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ
<laughs> อ่าครับ ครับ
มีคลิปเกี่ยวกับการเกษตรเหมือนกัน
<laughs> ครับ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าแฝกที่ปลูก กันไว้
โตเป็นแล้วเนี่ยติดแล้ว
เป็นละติดละ
แต่ว่าต้อง
ทีเกิน
ใช่ไม่ใช่พี่เซนต้องลงต้นไม้ก่อนเลยนะถ้าไม่ลงต้นไม้ปุ๊บถ้าเขาเป็นถ้ากอใหญ่แล้วพี่เซนพาปลูกอะไรไม่ได้แล้วนะ
ทำไม
นี่ยาแฝก
รากมัน
โอ้โห เกินกว่าที่รากต้นไม้ใดๆจะแทงทะลุครับ
อืม
คือถ้ามาปลูกยางนา10 ปีต้นเท่าไหนก็คือ10 ปีก็เท่านั้นเลยจะไม่โตเลย
เหรอ
ใช่ รากเขาจะคือ
ถ้างั้นเราก็ต้องห่างประมาณขนาดนี้
ไม่ใช่คือประเด็นพี่เดนปลูกได้แต่ควรจะปลูกพร้อมกับต้นไม้
อ๋อ
ก็คือรากให้รากต้นไม้มันหากินลงไปได้ก่อนอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าถ้าไอ้นี่เป็นกอใหญ่แล้วเงี้ยพี่เซนปลูกอะไรไม่ขึ้นแล้ว
ครับ
ครับ
นี่คือ
อย่างนั้นเลยเพราะโอ้โหรากของเขาอย่างที่รู้ว่าเป็นเม็ดๆใช่ไหม
อบต.นะครับแนะนำนะครับแนะนำครัวเรือน
แล้วขยายอีกใช่ไหม
ครับ
อย่างนั้นแหละครับ
แนะนำ
ไม่เกิดเลยนะครับโหนี่ขนมแต่ขนุนนี่เยอะ
ขนุนเยอะเลยเพาะเอง
ยาก ขนุนอะไรอ่ะ
ขนุนอะไรนะที่ตอนนั้นที่ซื้อมากินอ่ะไอ้ที่แบบ สีเหลืองใหญ่เลยอ่ะลูกใหญ่เลยแต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรลืมถามเขา
เนี่ย
บวบ
นี่อะไร บวบ
หรือแตงก็ไม่รู้พี่น้องเอามา
เอาปล่อยให้เลื้อยไปอย่างนี้เลยไม่ต้องทำร้านให้เขาใช่ไหม
อันนั้น ใช่
แล้วเราจะโดน
เอออันนี้ไม่ใช่บวบน่าจะเป็นแตง
นี่แตงไทยบ้าง
แตงไทยแตงไทย
อันนี้คลองนี้ลึกกี่เมตรนี่
ให้ใครกิน 2 เมตร
2 เมตรฮะลึก2
2เมตร
เมตร
กว้างประมาณ3 เมตร
3.5 เมตร
3.5 เมตร
แล้วก็มีหลุมขนมครกชาววังที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยหลุมขนมครกชาววัง
ลึก 2เมตร ลุงขนมครกแสดงว่าต้องอร่อยแน่นอนขนมครกเนี่ย
ใช่ใช่
เหมือน อันนั้นคืออะไรมันคือไม่ใช่ขนมครกแล้วมั้งขนาดใหญ่ขนาดนั้น
ตรงนี้หนองครับนี้หนองที่สอง
<laughs> น้องใช่ไหมน้อง
น้องที่สอง
อ๋อน้องที่สอง
หรือจะเรียกว่าหนองนอกก็ได้อันนู้นหนองใน
น้องอ๋อน้องในอ๋อน้องในต้องกินยาแล้ว
<laughs> โอ้ยมีจำจุลีด้วย
มีน้องนอกน้องในนะครับโคกหนองนานี่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ถั่วดินเนาะไม่ใช่
เออไม่ใช่นี่ว่าถั่วลิสงอันนี้ แหมนึกว่าจำจุลีทรงใบคล้ายเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือการขุด5 เดือนนะครับยังไม่ทันได้ ลงต้นไม้นะครับยังไม่ทันลงต้นไม้
ลอง
ก็ลงไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้คือ
หญ้านี้นี่ไอ้ชาเล่ชอบแล้ว
หนองนะครับ
หญ้า
ตอนนี้ครูก็จะมีปลูกถั่ว คือรอติดตามผลงานนะครับ
ตลอดแล้วเราสามารถดึง
เห็นไหมลูกปลาเยอะเลยเนี่ย
ดีใจแทนพี่เซนจังเลยดีใจกับพี่เซนไม่ใช่ดีใจแทนพี่เซน
อ๋อ
พี่เซนจะมีปลากินทั้งชีวิตอ่ะ
ดูสิ
โคก
ยังไงก็ไม่หมดครับ
ครับ
ของพี่เซน
อย่างดีเลยพี่ นี่รอยตัดไปแล้วนี่ใช่ไหม
ตัดแล้ว
อ๋อ
มีลูกปลาแล้วนะลูกปลาอะไรเนี่ย
นี่ลูกปลานิลครับ
นุ่นโอ้ปลานิล
ส่วนมากถ้าเป็นลูกปลาตะเพียนมันจะไม่โผล่
น้ำใสๆอย่างนี้เนาะ
ครับ
สวยเลย เอาพวก
สวยสวย
แหนแดงพวกบัวมาลงน่าจะ
ครับ
แจ๋วเลย
แหนแดงกับบัวเราต้องแยกก่อนเพราะว่าถ้าเวลามันเป็นนะ ก็คือมันจะกินหมดเลย
อ๋อกินหน่ออ่อนมัน
ใช่นอโอนเห็นไหมที่พี่ลงเอาแหนแดงไปลงฝั่งนู้นเนาะ
ก็
ก็คือ
เกลี้ยง
เวลาน้ำถ้ามันล้นปั๊บมันก็จะมาฝั่งนี้แล้วมันก็ค่อยๆกินฝั่งนี้ฝั่งนู้นมันก็ เป็นเหมือนมันก็โตขึ้นเรื่อยๆแต่ฝั่งนี้ก็คือมันก็จะกินหมด
อ๋อคือไม่เหลือให้ทำพันธุ์เลย
ใช่ เราก็ต้องแยกเราอย่าถ้าเราเอามาโยนปั๊บก็คือมันจะกินหมดเลย
ก็คิดว่าเป็นอาหารเขาเนาะ
ใช่ก็อาหารเขานี่แหละ
อาหารเขานั่นแหละ <laughs> แหนแดงอาหารของปลาอยู่แล้ว
<laughs>
ใช่แหนแดงอาหารของปลาอยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้า จะให้ดีก็ทำกระชังเลี้ยงแหนแดงโดยตรง
ครับต้องทำกระชัง ใช่
อย่างนี้เอากระชังลงเนี่ย
ก็ค่อยๆเอามาปล่อยค่อยเอามาปล่อยอย่างนั้น
ใช่แล้วก็เวลามันเป็นเยอะๆเราก็ค่อยตัก
ปล่อย
ปล่อย
เอามาให้ปลากิน
ตักขึ้นให้มันกิน
อ๋อ
นะครับ
เนี่ยอย่างดี
อันนี้เนื้อที่3 ไร่นะครับ
เนี่ยครับ
นี่คือประเทศไทยครับมีธงครับแต่ธงตอนนี้รู้สึกว่าหายแล้ว
อ๋อได้มาเปลี่ยนใหญ่
<laughs> ธงหาย
ไม่เดี๋ยวผมว่าผมจะย้ายมาอยู่ข้างหน้าก็เลยยังไม่นะเพราะว่าแตนมันเยอะเนี่ยตรงนั้นมีแต่รังแตน
เออ อืม
ทั้งอันนั้นก็แตนหมด
อืม
โอ้โหดูดินะ
เลย
ครับ
เหมือนแปลงผมเลยเนี่ยผมก็เพิ่งจะหายยุบนี่ครับนี่
แล้วไม่กล้าไปใกล้เลยว่าจะย้ายป้ายเนี่ยย้ายป้ายมาข้างหน้าดีกว่าทั้งธงชาติก็มาข้างหน้า
<laughs> ครับ ดีดีดี
เดี๋ยวค่อยทำใหม่
นี่ครับ
แต่ธงต้องเปลี่ยนขนาดเลยธง
โคกหนองนานครับ เนื้อที่3 ไร่
ธงก็เปลี่ยนเดี๋ยวพี่ซื้อเปลี่ยน
ธงต้องเปลี่ยนขนาด
ใช่ใหญ่กว่านี้ 120 เนาะ
เป็น 120 เป็น 120 คูณ180เพราะว่าของเรามัน8 เมตร
อืม
ของเรา8 เมตรต้องใช้ขนาดนั้น
ครับ
ได้ถั่วได้กินแล้วพี่ ไปเก็บไปกินไหมเงี้ยในส้มตำ
เสียดายนะมันเป็นจริง
ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะครับอันนี้คือเอามาดู
อย่างดีเลย ไอ้ลูกเกิดไหมไอ้มะค่าโมงที่ว่าเอาต้นใหญ่
คลิปแรกซะก่อน แต่ติดตามผลงานของ
เกิดไหม
เกิด 2 1
พี่
ติดอยู่
2
เขาอีกต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
3 4 ตาย 2
อืม